ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผม Bluewater วันนี้ผมจะมาตอบ Q and A นะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ อ่าทำ Q and A นะเพราะว่าผมลืมนะฮะแล้วก็แอนิเมชันอาจจะเป็นภาพเดียวนะฮะเพราะผมไม่มีเวลาที่จะทำเป็นแอนิเมชันแบบ อ่าหลายๆภาพนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม Q and A อันแรกกันเลย Q and A จาก Fan Gamer เอ็กซ์ ดี นะฮะหนึ่งชอบอีเวนต์ไหนมากที่สุด เอ่อผมชอบ อ่ามันมีหลายอย่างเลยนะฮะแต่ที่ผมจำได้ก็น่าจะมีอ่า แวนโวอะเนาะ ผมชอบอีเวนต์นั่นมากที่สุดเลยฮะ สองชอบเล่น map อะไรมากที่สุดอ่าผมชอบเล่น แวนโวฮะ สามชอบแต่งกายอวตารแนวไหนอืมอนิเมะฮะล่าสุดก็แต่งเป็นมหาศึกคนชนเทพแล้ว สี่คิดยังไงตอน Roblox ล่มอืม มันขาดอะไรไปสามเดือนฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อ Q and A จากคนที่สองกันเลย คนที่สองจาก C Dark อาร์ บี เอ็กซ์ นะฮะหนึ่งชอบอาหารแบบไหนฮะ อ๋ออิตาเลียนสองชอบเล่น map อะไรมากที่สุดนะแวนโวตอบไปแล้วเนาะสามชอบเพื่อนคนไหนอะฝันฮะ ฝันเกมเมอร์ เอ็กซ์ ดี หมายถึงชอบเล่นด้วยกันนะฮะ สามชอบเออไม่ตอบไปแล้วนี่สี่คิดยังไงตอน Roblox ล่มอ่ะตอบไปแล้วฮะห้าชอบแต่งตัวแบบไหนอนิเมะฮะตอบไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปคนที่สามกันเลยนะฮะ คนที่สามนี่คิดว่าจะเป็นตัวหนังสือเยอะที่สุดเลยนะเนี่ย จากคุณคิวคุงหนึ่งใจเลเกใจเกเรหรือเปล่าไม่ฮะ สองมีหวานใจอยู่ในใจหรือเปล่าอืมไม่นะ สามชอบวาดรูปแนวไหนอนิเมะหรือว่าเป็นตัวละครตัวเองนั่นแหละ สี่ชอบร้องเพลงให้อะไรร้องเพลงให้ฟังหน่อย ไม่ไม่อยากร้อง ห้าเกิดปีอะไรปีวัวฮะ สวัสดีปีใหม่ฮะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงและเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จนะขอให้เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป ขอบคุณคำอวยพรจากคิวคุงด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปคนที่สี่กันเลย คำถามต่อไปจากคุณ Fox Tech Channel นะฮะหนึ่งพี่ชอบทำอะไร อ่าวาดรูปฮะไม่ก็อ่านหนังสือแหละ เกมก็มีนิดหน่อยนะก็เล่นอยู่นิดหน่อย ฮ่า สองพี่ชอบเพื่อนแนวไหนเหรอ เพื่อนเก่งๆตั้งใจเรียนเด็กดีนะฮะ หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วยอะไร สามพี่ชอบทำอะไรในเวลาว่างอ่า เป็นคำอ่าก็วาดรูปนะ สี่พี่ชอบกินอะไรเหรอ ตอบไปแล้วฮะ ห้าพี่กลัวอะไรกลัวแมงสาบผีนะก็น่าจะมีแค่สองอย่างกลัวสัตว์มีปีกที่เป็นแมลง หกพี่ชอบเล่น Roblox แนวอะไรอ่า แนวเหรอ ต่อสู้ฮะ Street Fight อะ โอเค เดี๋ยวเราไปคนที่ อ่า ไม่ต้องคนที่หรอก คนสุดท้ายเลยดีกว่านะฮะ Q and A คนสุดท้ายจากคนเอเชียคงนะฮะหนึ่งชื่ออะไร อนุวัตน้ำ เอ้ย อนุวัตวิสัชนามนะ สอง อายุเท่าไหร่ อ่า ถ้าเกิดผมนับปีนี้นะ ถ้าเกิดถึงเดือนพฤษภาคมผมก็น่าจะอายุสิบสี่ขวบแล้วแหละ สิบสี่ปีดิ อืม สาม ยิ้มปากฉีกให้ดูหน่อย พร้อมใส่เอฟเฟกต์ผีมา ถ้าเกิดผมยิ้ม หรือว่าผมถ่ายคลิปเปิดหน้าเนี่ย อย่างน้อยคนคิวคงก็เขาก็น่าจะเอาหน้าผมไปตัดต่อแหละ โอเค สี่ ตอนนี้มีของ limited อะไรบ้างใน Roblox อืม ไม่รู้ครับ ถ้าเป็นของผมนะผมไม่มีของ limited นะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่มาถาม Q and A กับผมเนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืม Subscribe แล้วก็เป็นเพื่อนกับเราตลอดไปนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อด้วย เข้าดิสนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ไปละค่ะมุย